สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้เลิกงานมาก็หกโมงปลายนะครับ แต่ว่าก็มารอบนะครับ มาใจใหม่ไอ้ ที่บ่เคยมาตกสักแต่นะครับ แต่ว่ามาแต่ว่าน้ำมันบ่ไหลนะครับ มันเป็นป่า ไอ้ต้นกกนะครับ คิดว่าป่ามันมันนักอยู่นะครับ แต่ว่ามาก็อ้อยเหยื่อไว้นะครับ วันนี้จะมาลองซ้ำดูคำนะครับ ว่ามันจะได้บ่ได้นะครับ ถ้าบ่ได้ก็จะได้บ่ต้องเข้ามานะครับอันนี้มุนป่ามุน นี่ถนนลูกรังเข้ามานะครับ ก็บ่ไกลจากบ้านนะครับ ประมาณห้ากิโลนะครับ แต่ว่าอุปสรรคตอนนี้คือฝนตกนะครับ ออกบ้านปุ๊บฝนตกเลยนะครับ ที่อยู่ในบ้านก็บ่ตกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับ ครับ นี่ก็มาเมื่อคืนเลยนะครับ จะมาลองหอสักกำนะครับ มันเป็นจังไดนะครับ อันนี้มันเป็นปลาเลยนะครับ ฝ้าทางบนมันก็แมบแป๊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 บเลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นสักกำนะครับ อยากโห่นะครับ อยากพิสูจน์นะครับ บ่ได้จอมบ่ได้จอมป่าแล้วครับ กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถนะครับฝนลงอย่างหนักเลยนะครับ ถึงฟ้าถึงฝนนะครับ อันตรายนะครับหลบในรถก่อนนะครับ ปกติมันตกกำเดียวนะครับ แบบตกผ่านนะครับ แต่วันนี้ตกบ่หยุดสักเตียนะครับเนี่ย ถึงฟ้าถึงฝนนะครับ โมโหจะได้ตกปลากันนะครับ ลองสักกำนะครับ